ห้องเช่า สยองขวัญ ก่อนดูอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ ทุกคนเคยรู้สึกบ้างไหม ว่าห้องเช่าที่เราอยู่ จะมีผีอยู่ในห้องที่เราเช่า คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องหลอนๆที่เกี่ยวกับผีในห้องเช่าให้ฟังนะคะ บังออนเป็นสาวโรงงานที่นิคมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ แต่โชคไม่ดี เธอตกงานด้วยการลดจำนวนพนักงาน เพราะโรงงานขาดทุน เธอจึงตกเป็นหนึ่งในนั้น ที่ถูกจ้างออก บังออนจึงต้องดิ้นรนหางานใหม่เพราะภาระหลายอย่าง บังออนจึงต้องประหยัด อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด โดยเฉพาะห้องเช่าแล้ว ยิ่งถูกยิ่งดี บังออนจึงจำเป็นต้องย้ายออกจากห้องเช่าเดิม เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย บังออนตะเวนหาห้องเช่า จนมาเจอห้องเช่าที่ถูกใจ เพราะแถวนี้คนไม่ค่อยมี และค่าเช่าที่แสนถูก และคิดว่าดีเสียอีกจะได้ไม่วุ่นวาย เวลาเลิกงานเหนื่อยๆจะได้พักผ่อน บังออนจึงเริ่มขนของเข้าห้องพักใหม่ หลังจากขนของเสร็จ บังออนก็ล้มตัวลงนอนด้วยอาการเหนื่อยเพลียทั้งวัน จากการขนย้ายของ เมื่อล้มตัวลงนอน สายตาบังออนก็มองไปรอบๆห้อง บังออนก็เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่แปะไว้ที่มุมห้อง เกือบติดเพดาน จึงลุกขึ้นไปดู และเห็นว่าเป็นแผ่นยันดีๆนี่เอง จึงได้พึมพำกับตัวเองว่าทำไมยันถึงติดอยู่ตรงนี้นะ แล้วดึงยันแผ่นนั้นออก ส่วนตัวแล้วบังออนเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง จึงไม่คิดอะไรมาก จึงหยิบทิ้ง และทันใดนั้น สายตาของบังออนก็เหลือบไปเห็นห้องเช่า ฝั่งตรงข้าม เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวยืนมองมาหน้าต่าง ซึ่งตรงกับห้องของบังออน บังออนรู้สึกตกใจ เลยรีบปิดผ้าม่าน และไม่ได้สนใจอีก คืนนั้นบังออนก็ไปนอนที่ห้องเช่าเก่า เพราะยังเหลือของบางชิ้น ที่ยังเก็บมาไม่หมด พอรุ่งเช้า ก็กลับมาที่ห้องเช่าใหม่ พอบิดกลอนประตูห้องก็พบว่าห้องไม่ได้ล็อก ทั้งที่เมื่อวานนั้น ก็ล็อกห้องก่อนออกจากห้องแล้วเลยรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เลยได้เข้าไปดูในห้องก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย เลยคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าของห้องเช่าที่เข้ามาดูไฟให้ก็ได้ ต่อมาบังออนก็จัดข้าวของให้เข้าที่ แล้วล้มตัวลงนอนที่เดิมเพราะต้องการพัก สายตาของบังออนก็เหลือไปเห็นยันที่เขาดึงทิ้งเมื่อวานแปะติดอยู่ที่เดิม บังออนจึงจะดึงทิ้งอีกครั้ง แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงผมยาวพุ่งพรวดเข้ามาใส่ ทีแรกก็คิดว่าเป็นผี แต่ดูชัดๆ หญิงคนนั้นก็คือผู้หญิงที่มองเขาที่หน้าต่างเมื่อวาน เธอเป็นหญิงเสียสติ บังออนจึงได้โทรเรียกตำรวจมารับหญิงสาวคนนั้นออกไป พอส่งตัวหญิงสาวเสียสติคนนั้นให้ตำรวจ บังออนจึงเดินกลับมาเข้าห้องพัก ปรากฏว่าเห็นรอยเท้าที่พื้นเต็มไปหมด เพราะหญิงเสียสติคนนั้นใส่รองเท้าเข้ามาในห้อง บังออนหัวเสียเล็กน้อย เลยได้หยิบผ้าถูพื้นมาเช็ด เพื่อทำความสะอาด แต่จู่ๆก็มียันแผ่นหนึ่งร่วงลงมา แต่ไม่ใช่จากผนังห้อง มันร่วงลงมาจากตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่ทางห้องเช่า มีไว้ให้อยู่แล้ว บังออนจึงได้เปิดตู้เสื้อผ้าออก จึงพบว่า ยันไม่ได้มีแค่แผ่นเดียว มีเกือบเป็นร้อยแผ่นแปะติดเต็มบริเวณตู้เสื้อผ้า พอขยับตู้เสื้อผ้าออก ก็ยังมียันแปะอยู่ที่ผนังนั้นอีก เลยคิดว่า อาจจะเป็นฝีมือของหญิงเสียสติคนนั้น บังออนโมโหมากเลยฉีกแผ่นยันนั้นทิ้ง ขณะที่กำลังจัดการกับแผ่นยันเหล่านั้น บังออนก็ได้ยินเสียงหัวเราะ ดังติดๆกันเบาๆ เป็นสิบสิบครั้งได้ บังออนจึงได้หันหลังกลับไปมอง ปรากฏว่าเจอคนจำนวนมาก ยืนล้อมเขาเต็มไปหมด ทุกคนมีตัวขาวซีด ตาโบลึก หน้ามีน้ำหนองไหล ใช่ พวกเขาไม่ใช่คน แต่เป็นผี ตามที่ทุกคนคิด กลุ่มผีพวกนั้นค่อยๆเดินเข้ามาหาบังออน และมีเสียงหัวเราะหึหึไม่หยุด จนบังออนช็อกและหมดสติไป เมื่อเขาฟื้นก็พบว่าเจ้าของหอพักได้หาน้ำมาให้เขาดื่ม และยอมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหอพักนี้ให้ฟังว่า แต่ก่อนหอพักนี้มีคนเช่าอยู่มากมาย มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาสังสรรค์กัน พอเมาได้ที่เกิดทะเลาะและยิงกันตายหน้าห้องที่บังออนพักอยู่ ซึ่งแต่ก่อนคนเช่าห้องนี้ก็คือหญิงสาวเสียสติคนนั้น ที่เขาเสียสติก็เพราะว่าทุกๆคืน เขาได้ยินเสียงหัวเราะ และเห็นกลุ่มคนจำนวนมากมาล้อมตัวเขาทุกคืน จนเขาหลอนและทำให้เขาช็อกและเสียสติไป บังออนได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจ และคิดได้ว่าหญิงเสียสติคนนั้นอาจจะมาเตือนบังออนเรื่องผี และพยายามช่วยบังออนด้วยการเอายันมาติดไว้ในห้อง หลังจากนั้นบังออนก็ขอขนของออกจากห้องพักนี้ เพราะอยู่ไม่ได้เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ และไปทำบุญให้ผีพวกนั้น บังออนจึงได้ย้ายเข้าของกลับบ้านนอก และหางานทำแถวบ้าน และไม่กลับมาที่นี่อีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับห้องเช่าสยองขวัญ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ